อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า เนอะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะในสัปดาห์ที่สามนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานะคะ ยังอยู่ในช่วงมาตรการนะคะ ความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนอะก็เลยต้องทำการเลื่อนเปิดเทอมไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมเหมือนปีที่แล้วเลยเนอะเพราะฉะนั้นเราก็จะเลยต้องมาเรียนออนไลน์กันต่อในสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ แล้วก็สัปดาห์ที่ห้านะคะ ในสัปดาห์ที่สาม สี่ ห้า ใบงานวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาปุ๊บเราก็จะได้เรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะคะ แล้วก็ในใบงานที่ครูให้ไปนะคะ หนูก็จะต้องใช้การสืบค้นจากในอินเทอร์เน็ต ครอบ ควบคุมไปด้วยเนาะ ก็จะมีเป็นใบงานที่หนึ่งจนถึงแผ่นที่ห้าเนาะ ทีนี้เรามาค่อยๆดูกันนะคะ ในแต่ละส่วนกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นนะคะ เขาถามว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ จะมีสมบัติอย่างไรอ่ะทีนี้เรามาดู ตัวใบงานตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ อ่ะ พูดในเรื่องของสิ่งมีชีวิตเนาะ สิ่งมีชีวิตคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เราจะสามารถสร้างอาหารเองได้ หายใจเองได้นะคะ มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ อันนี้เรียกว่าคุณสมบัติของพวกสิ่งมีชีวิตเนาะ ทีนี้การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตอะไรมีอะไรบ้าง ในชั้นป .สี่ เนี่ยเราเรียนเรื่องของสิ่งมีชีวิตไปแล้ว เรียนเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังไปแล้ว ทีนี้ในชั้นป .ห้า เราก็จะมาเรียนว่าสัตว์พวกนี้มีการปรับตัวอย่างไรให้เข้าให้เข้ากับสภาพแวดล้อม การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะหมายถึงการปรับหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ ลักษณะบางอย่างของสิ่งมีชีวิต ให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยหรือสิ่งแวดล้อมเพื่ออะไรเพื่อให้มันสามารถอยู่รอดได้ เพื่อให้มันสามารถสืบพันธุ์ได้จะได้ไม่สูญพันธุ์ถูกไหมคะ อย่างเช่นจากภาพนี้ก็จะเป็นภาพกิ้งก่าเนาะ กิ้งก่ามันสามารถปรับเปลี่ยนสีผิวของมันให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพืชต้นกาบหอยแครงรู้จักไหมลูก มันปรับเปลี่ยนนะคะใบมาทำหน้าที่ในการดักจับแมลงเนาะ ทีนี้การปรับตัวนะคะก็จะแบ่งเป็นสามรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการปรับตัวปรับเปลี่ยนรูปร่างลักษณะหน้าที่นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นการปรับเปลี่ยนสีผิวร่างกายหรือสีขนนะคะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆอ่ะ อย่างเช่นหนูดูภาพนี้ นะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการรู้จักต้นผักกระเฉดไหมคะ ผักกระเฉดจะมีนวมสีขาวๆเนาะเพื่ออะไรคะ อืมผักกระเฉดมันอยู่ในน้ำ การที่มันมีนวมนะคะ เพื่อให้มันสามารถที่จะลอยน้ำได้ เป็นทุ่นสำหรับการลอยน้ำเนาะ แล้วก็ อันต่อไปอันนี้คือผักตบชวานะคะ ผักตบชวา อันนี้ลักษณะพิเศษของมันเลยก็คือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำ ขยายพันธุ์ได้อย่างเร็วมาก ต่อไปภาพนี้ อ่า ครูเอาใบไม้มาให้หนูดูทำไมคะ อันนี้ไม่ใช่ใบไม้เนาะ มันเป็นสัตว์เนาะ กิ้งก่ามันสามารถปรับเปลี่ยนถูกไหมคะ สีผิวให้เข้ากับใบไม้ เศษใบไม้เขียวใบไม้แห้งได้เนาะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกิ้งก่า อันนี้เห็นน้องกบไหมคะ อืม ส่วนอันนี้เห็นอะไรไหม เออ อันนี้เป็นน้องปลาเนาะ ปลาก็ปรับเปลี่ยนสีผิว ส่วนนี้ก็จะเป็นผึ้งนะคะ หรือแมงมุมนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีผิวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เพื่ออะไร เพื่อหลีกเลี่ยงศัตรูค่ะ เวลาศัตรูมาปุ๊บ มันจะได้มองไม่เห็น อ่า ตั๊กแตนกิ่งไม้ ตุ๊กแกหางใบไม้ หรือกิ้งก่าบางชนิดสามารถพรางตัวนะคะ ให้เข้ากับกิ่งไม้ได้ อันนี้เราเรียกว่าการพรางตัว อ่า อันนี้ก็เป็น ตั๊กแตนกิ่งไม้เนาะ ต่อไปเมื่อกี้คือการปรับในเรื่องของ ในเรื่องของรูปร่างลักษณะถูกไหมคะ ภายนอก ต่อไปการปรับสรีระค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยการปลูกกระบองเพชรถูกไหมคะ การปรับสรีระของกระบองเพชรก็คือกระบองเพชรจะเปลี่ยนใบจากสีเขียวๆเนี่ยค่ะ เป็นน้ำเพื่ออะไรคะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกระบองเพชรเนี่ยจะขึ้นในทะเลทรายถูกไหมคะ ในอุณหภูมิที่สูง ดังนั้นเขาก็เลยเปลี่ยน ใบไปเป็นหนามค่ะ เพื่อลดการคายน้ำ คำว่าลดการคายน้ำหมายความว่าอะไร พืชนะคะ ต้อง สร้างอาหารถูกไหม ในกระบวนการสังเคราะห์แสงผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็คือน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยได้ออกมาจากหลายรูปแบบหนึ่งในนั้นก็คือการคายน้ำของพืชถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าพืชคายน้ำไปเยอะนะคะ เหมือนเรา เราอยู่ที่ร้อนๆเราเสียเหงื่อไปเยอะนะคะ เราต้องดื่มน้ำทดแทนถูกไหมคะ กระบองเพชรนะคะ มันก็อยากจะดื่มน้ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทะเลทรายน้ำมันก็แห้งถูกไหม มันก็เลยเปลี่ยนจากใบเป็นหนามแทนเพื่อลดการคายน้ำ คือให้คายน้ำน้อยลง หรือแม้กระทั่งกิ้งก่าถูกไหมคะ กิ้งก่าก็สามารถปรับเปลี่ยนสรีระให้อยู่ทั้งบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ อ่ะ อันที่สามนะคะ คือการปรับเปลี่ยนด้านพฤติกรรม ก็คือหมีหรือว่ากบจะมีการจำศีลนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเพื่ออะไรนะคะ เพื่อป้องกันอุณหภูมิที่หนาวเย็นเนาะ การจำศีลหมายความว่าอะไรนะคะ ถ้าออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะหนาวมาก อย่างเช่นหมีขั้วโลกเนี่ย ช่วงฤดูหนาวของขั้วโลกนี่มันจะหนาวมากๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหมีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนาะ มันสามารถที่จะปรับตัวตามอุณหภูมิได้ แต่เมื่อถ้ามันหนาวเกินไปปุ๊บ ร่างกายก็จะต้องปล่อยพลังงานออกมามาก ดังนั้นมันก็เลยเลือกที่จะกินอาหารให้เยอะๆเยอะๆนะคะ จนมันอ้วนแล้วก็ลงไปอยู่ในหลุม นะคะ อยู่ในโพรงเพื่ออะไร เพื่อให้ มันสูญเสียพลังงานได้น้อยที่สุด แล้วก็นำอาหารที่มันกินไปเนี่ย ค่อยๆใช้ ค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเป็ดเนาะ นกเป็ดน้ำก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการหาอาหาร มันจะอพยพไปเรื่อยๆเนาะ นกมันจะอพยพไปตามที่ต่างๆ ถูกไหมคะ เพื่อในการหากิน มีอะไรบ้าง อย่างเช่นผักตบชวา เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วเนาะ มันก็จะมีโคนก้านที่มันพองออกมา ถูกไหมคะ ขยายพันธุ์ได้มากขึ้น ขึ้นในน้ำ กระบองเพชรเปลี่ยนใบเป็นหนาม ถูกไหมคะ เพื่อลดการคายน้ำ ต้นโกงกางที่อยู่ตามป่าชายเลนนะคะ รากมันจะยาวนะคะ มันจะกว้างเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ลำต้นมันโค่นล้ม หรือว่าบัวนะคะ ลำต้นมันจะเบา สามารถลอยน้ำได้ อันนี้เป็นของตั๊กแตนและหมีขั้วโลก อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะ อูฐก็เหมือนกันค่ะ อูฐจะมีหนอกหรือโหนกนะคะ ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ย เพื่อเอาไว้สะสมไขมันเอาไว้ เพื่อเอาไว้ใช้เนาะ แล้วก็ปลาก็จะมีครีบนะคะ มีลำตัวที่ยาว เพื่อให้มันเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกขึ้น เพราะฉะนั้นเขาถามว่าสิ่งมีชีวิตมีคุณสมบัติอะไร คุณสมบัติแรกก็คือต้องหายใจได้นะคะ สร้างอาหารเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ขับถ่ายนะคะ ขับถ่ายได้ ผสมพันธุ์ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต อ่ะ สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งสภาพแวดล้อมนะคะ มีการปรับตัวชั่วคราว คำว่าปรับตัวชั่วคราว เช่นอะไร การเปลี่ยนสีของจิ้งจก การเปลี่ยนสีของกิ้งก่า คือคำว่าชั่วคราวคือมันไม่ได้ใช้สีนี้ตลอด เช่นจิ้งจกเคยเห็นไหม บางที่ถ้ามันอยู่ในโต๊ะ หรืออยู่ในไม้มันก็จะเป็นสีดำๆ ถูกไหม ถ้ามันอยู่ตามตึกอาคารมันก็จะเป็นสีขาวๆ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสีนั้นไปตลอดนะคะ มันปรับแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าการปรับตัวถาวรก็คือปรับตัวไปตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการถ่ายทอดทางพันธุกรรม คือเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น เช่นอะไรบ้างที่ปรับตัวถาวร เช่นกระบองเพชร เปลี่ยนใบเป็นหนามตลอดเลย ไม่ใช่ว่าวันนี้เบื่อค่ะ ไม่อยากเป็นหนามก็เป็นใบเหมือนเดิม แบบนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่างเขาให้หนูลองใส่เองค่ะ ว่าอะไรเป็นการปรับตัวที่ชั่วคราว และอะไรที่เป็นการปรับตัวถาวร ส่วนใหญ่แล้วการปรับตัวชั่วคราวก็อย่างเช่นการปรับตัวเป็นสี การเปลี่ยนสีนะคะ การผลิดอกออกผลประมาณนี้ก็จะเป็นการปรับตัวชั่วคราวเนาะ อันนี้ก็ใส่คำว่าชั่วคราวหรือถาวรลงไป อันนี้ใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่สอง พืชที่อาศัยอยู่ในน้ำและบนบกต่างกันยังไง อย่างเช่นต้นดอกบัว ถูกไหมคะ ต้นบัวหรือว่าต้นผักกาเฉด ผักตบชวา มันจะต้องมีน้ำหนักที่เบา ถูกไหมคะ หรือมีทุ่นสำหรับลอยน้ำได้ แต่ถ้าเป็นบนบกเนี่ย ก็ปกติเลยน้ำหนัก น้ำหนักมาก ถูกไหมคะ ต้องใช้ดิน ถูกไหมคะ ในการปลูก อ่ะ กระบองเพชรกับต้นกล้วยต่างกันยังไง เออ กระบองเพชรเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว มันเปลี่ยนใบเป็นหนาม ถูกไหมคะ ส่วนต้นกล้วยลักษณะยังไงคะ ก็ขึ้นตามปกติทั่วไปถูกไหม ลำต้นของมันสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยถูกไหมคะ อันนี้คือของกระบองเพชร สัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตหนาวกับเขตร้อนอย่างต่างกันยังไง ถ้าเขตหนาวมันจะต้องจำศีลถูกไหมคะ ถ้าเขตร้อนก็อยู่ได้ตามปกติเลย ปรับอุณหภูมิได้ตามปกติ ตั๊กแตนใบไม้กับกิ่งไม้ถูกล่าได้ง่าย อันไหนที่ถูกล่าได้ง่ายกว่ากัน ระหว่างที่มันอยู่ที่ใบไม้กับกิ่งไม้ อันนี้ลองคิดดูนะคะว่าอันไหนถูกล่าได้ง่ายกว่ากันและเพราะอะไร เช่นหนูบอกว่าอาจจะเป็นที่กิ่งไม้ เพราะว่ากิ่งไม้มันสังเกตเห็นได้ง่ายกว่า หรือว่าใบไม้อาจจะสังเกตเห็นได้ง่ายกว่า ต่อไปนะคะ สัตว์และพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำมีโครงสร้างและลักษณะร่างกายเหมาะกับการดำรงชีวิตยังไง ปลามีโครงสร้างอะไรคะ ก็ต้องมีครีบ มีลำตัวยาว ถูกไหมคะ ใช้ในการเคลื่อนที่ กบก็มีขาคู่หน้า ถูกไหมคะ ที่แข็งแรง ถูกไหม มันไม่งั้นมันจะใช้ในการกระโดดได้ยังไง ผักตบชวาเมื่อกี้เขาบอกไปแล้ว ผักตบชวาเป็นยังไงนะคะ จำได้ไหมอืม ผักตบชวา มีโคนก้านที่พองออกมา ถูกไหมคะ ผักกระเฉดก็จะมีทุ่นลอยน้ำได้ ถูกไหมคะ ต่อไปอันนี้ก็คือของสัปดาห์ที่หนึ่งเนาะ หนึ่ง สอง สัปดาห์ที่ ไม่ใช่สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นการปรับตัวโกงกางปรับตัวอย่างไร ถูกไหมคะ ก็ตามชีตนี้เลย อ่ะ นี่ หนูก็แคปภาพตรงนี้ก็คือมีรากค้ำจุน ถูกไหม ปลาตีน ปลาตีนมันอยู่ใน โคลนนะ มันปรับตัวอย่างไรล่ะ ก็คือปรับตัวให้เข้ากับสีโคลน ถูกไหมคะ เปลี่ยนสีผิว ให้เข้ากับโคลน ต้นแสมเป็นยังไง ปูก้ามดาบปรับตัวยังไง อันนี้สามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยเนาะ อ่ะ ใบงานที่สี่ อ่ะ ของสัปดาห์ที่ ของสัปดาห์ที่สี่เนาะ ในเรื่องของระบบนิเวศ อ่ะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ แยกวิดีโอดีกว่า เพราะฉะนั้นของสัปดาห์ที่สามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต ใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่สองนะคะ ส่วนใบงานที่สามอธิบายไปแล้วเนาะ แต่จริงๆใบงานที่สามอยู่สัปดาห์ที่สี่เนาะ เดี๋ยวสัปดาห์ที่สี่จะมาอธิบายในเรื่องของระบบนิเวศให้ฟังอีกทีนึงดีกว่า แยกคลิปไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่ยาวด้วยเนาะ โอเค ถ้าใครสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นของสัปดาห์ที่สามพอพอเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ